สวัสดีครับ มาไอพักกันมายามมองครับผมยามมื้อเช้า ฝนตกพอดีครับ ก็เลยมาสายก็เขาเจ้าเนี่ย เอาบ่ใส่เกิบบูทบ่พอ
ไม่ใช่ไม่เคยใส่
บ่เจ้าบ่ใส่กระด้างข้อยใส่เอง มาเบิ่งรอบเช้าครับผม มันสิหมานบ่ครับ มาใส่ข้ามคืนเพิ่นว่าอ่าเอาละครับ โอ้ยโอ้ย
ผู้วายขอร้อง
หมื่นอ่ะเพิ่นหมานแล้วครับอีพ่อหมานแล้ว
ผมลม
ผมบ่ได้ใส่อันนั้นมาถุงเท้ามาปากกาครับผมสิกู้อยู่พอ
มาถึงขู่แล้วอ๋อน้ำไหลแห้งก็น้ำเนี่ยดกน้ำมันเกิด
นี่ล่ะย่างน้ำเกิบนี่เลยยัน
ปลาไม่ใช่ปลาปลา
ปลาบ่
ปลาไปไหน
<laughs> บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ อีพ่อพามายามมอง
ตอนนี้ยังไม่เห็นปลาอยู่นี่ เห็นแต่ปลาขึ้น
คุณครับเบิ่งน้ำแกงครับผมพ่อใหญ่ก็เรามายามไอ้แพกุ้งตั้งแต่เช้าครับ แล้วแล้วปลาไปไสแล้วพ่อบ่เห็นพ่อโตล่ะสิได้กู้นะนี่
ปลาตัวเดียว
เบิดคืนว่ะ <laughs> อุ้ย
โอ้ย
แม่นแนวบ่ล่ะนี่ เบิดคืน มีปลากาอยู่ตัวเดียวบ่นี่
ปลาอยากได้ปลาเข็งไง
ใกล้จะสุดแล้วเด้
เป็นไงปะตุกะ มันบ่ มันไง บ่ไปอยู่ ทั้งนี้บุมีพ่อต่อยนี่ปลาเข็งกับบุมีนี่ อุ้ย
<laughs>
นี่อย่างไรเนี่ยนี่
เอ้าคือเงียบจังวะ
โอ้ย
แม่นบ่
เสือตีนกันมาแค่นี้
ขนาดเจ้าเน็กแม่นบ่เอ้ยจะเอาลงแม่นบ่
ปลามองไปใส่ บ่ถือช่วงมันบ่ถือลงมันบ่ปลาผมไปจาก
บ่แม่นโค้งน้ำมัน
ตัวใหญ่ก็เฮ็ดออกมา
อืมแม่นอยู่ โอ้ครับฝน น้ำลงมาต่อเนื่องครับ มาเติมน้ำให้มันหลายขึ้นกว่าเก่า เออมาแล้วมาแล้วปลาเข็งปะ
ปลาเข็งมาต่างมันจะประกาศ
ปลากาครับ นี่ปลากาใหญ่ครับ
หยุดป่าแฮะพี่น้อง กูไปใส่อยู่บ้าน
เดี๋ยวสิเอาไปสร้างอยู่บ้านนู่นล่ะ
แล้วมันไปท่าบ่
<laughs>
วันนี้มันเราลองน้ำบ่นี่ เอาอีกอ่ะ
อ๋อ
ยังมีแต่ปากกาหน้าปตกอนี่
นี่ครับปากกาใส่ฟองให้เพิ่นเบิ่งนะ
ปากกา
โอ้ย
ที่ไงเนี่ย มาเป็น มันป่าย้ำน้ำบกกระโดดปากกาถือมองครับพี่น้อง
โอ้ยตัวงามแม่งครับ แต่ว่ากว่าสิได้แต่ละตัว
เกือบเบิดมอง
มองยังบ่ที่สุดแล้วครับ
โอ้ ไอ้ขวงน้ำกับว่ามันถือถึงมาใส่ร่องน้ำอีกบ่
นี่ครับใกล้สุดแล้วครับมองใหญ่ พูนรถ
อีกบ่อีกเลย
โอ้ยรถ เอ้า อุ้ย รถแก่ซ้ายก็เลยอันแต่ดึกครับ
เอ้า
วิ
มาแล้วไงน้ำ
เหรอ
อุ้ย ไม่ยังจังหลุด
ขาดปะ
ฮะ
ขาดปะ
หลุดไปมั้งนี่ไหม มันป่าว่าเข่ามองเขาหมด
เพิ่งติดด้วย
ปลาบ้าปลาบอจังไงเนี่ย
มองน้อยไผ่น้อย
โอ้ย
จะสั้นมั้งท่านนี่
โอ้โห
สุดแล้วครับ
มีบ่มีบ่
มิด
โอ้ย
เอ้าได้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 
เงี้ยงมีแต่ปลากายนี่ตัวนี้
ปากกาตัวนี้ตาดปากกาครับพี่น้อง พุดตัวใหญ่เลยครับตัวมีแต่ขนาดเดียวกันนี่แหละเพราะว่า มองห้าเซน
ของหกเซนตัวนี้
ห้าหกเซนพอ แหน่มันว่าห้าเซนมึงเว้นนั่น
อืมหกเซน
ปลาเค็งไม่ใช่ปลาเค็งใหญ่คือว่าเห็นเนาะ มีแต่พอลุงได้ครับ เค็งใหญ่ โอ้ย
เลี้ยงปลา
มีแต่ปลากาไข่ทั้งนั้น สุดแล้วพ่อ
สุดวะ
กู้กลับบ้านนะครับ
ตอนนี้พี่น้อง
โอ้ยปลากระแยง
ไม่ปวดที่นี่ เที่ยงถึงทันแล้วไปหา วิ่งไปหาใหญ่ควายอยู่
โอ้ย นี่ครับปลาขาวปลากระแยง
ไปมีไปแต่ง คนที่บ้าน
อย่าลืมนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นช่องช่องเก่านะครับแต่ว่าเปลี่ยนชื่อ ให้มัน ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าง่ายครับผมจากลูกอีสานสตูดิโอ เป็น ลูกอีสานเทเวนเจียครับ
เรายากกว่าเก่าเลย
อาจจะเว้าง่ายกว่าเก่าอยู่ครับ เบิ่งครับนี่โซนนี่น้ำเลิกเลิกก็กูมอง เป็นจังไดป่าโซนน้ำเลิก เพราะหยังอะพ้องกันพอ ก็แย้งบ่ดีถึงแย้ง
เอากันเนี้ย
คือเลิกคือจมจมอ่ะอุ้ยปลาปลาด้วยงูนี่
โอ้
เออ
นี่ครับ
ยังอะนี่ ปลาคอป่ะ
พอ
เอ้า
อย่างว่าหันมันแล้วนี่
งูพี่ งู
โอ้ย
งู โอ้ย
คือหันชัดเลยนี่
โอ้ยหันอุ้มลุ่มอยู่
หันแบบอยู่อยู่กิ่งนิ่งเลยตัวนี้ ไป
หมูมันตายอยู่โอ้ย
บ่อยู่
โอ้ยบัง
หัน
เฮ็ดจังได๋เดี๋ยวนั้นคือหันแนวนะ
อุ้ย
เบิ่งปลาคอเบิ่นครับ โอ้ย
โจ้นั่น
ปลามันหยังคือหนักเลยบ่ กดเสร็จแล้วครับปลาคอ มองหันอุ้มลุ่มเลยครับบ่ได้ถืกมองหรอก เพิ่นสิมากินปลาน้อย นี่ครับถืกงูซ้ำ
นี่ ของแท้คือพี่น้อง เจ็ดกล่องลอง
ตายบ่ได้พอ อีเพิ่นเด้อเข้า กกไม้บ่เงาไม้บ่
ยัน
เงาไม้
น้ำก็ต้องพูด ให้เอาไม้ก็สิมาติดนี่คือเก่า
มาหาเจ้าของมา อุ้ยงูอีกเหรอ โอ้ย
ลงนี่เป็นน้ำต่ำๆเนาะ
แม่น ตายแล้วบ่นะ
เจ้าว่ามันเจ้างูเห่า มันจะปิ้งแซ่บแล้ว
โอ้ย สองสิง มันอยู่ลุ่มบ่ อันนี้
น้องเลิกเนาะ
อืม
คนยากความนี้โม่นี่ มันอ้วน ต้องใส่มีดปาดปาดเป็นทอนเป็นทอนเอา
ดึงด้วยวะ
หากินน้ำมันเนาะตัวเนี้ย เออพูด
สนุกแน่ แฮงบ่อยากลงอยู่ครับมันหนาว ลงน้ำแต่เช้าหลาย ครับผมก็มาฮอดบ้านแล้วครับ เมื่อหั้นนี้ โกโปรน่าจะเบิด เบิดแบตครับ เอามาให้อีแม่ปลดครับอยู่บ้าน มองหน่อย <laughs> ปลดปลดฮอดเที่ยงจักสิแล้วบ่บุว่า นี่ครับเหมาะปลา อันนี้ครับปลามองใหญ่ครับ ปลาค่อกับมองน้อยนี่แหละครับ ปลา กาครับ โอ้ไซส์งามๆเลยครับผม
ปลาน้ำแกงนี่พี่น้องไปสามตัว น้องข้าง
<laughs> รอให้ รอให้หำเหลี่ยม รอให้หมูหำเหลี่ยม เอาละครับก็ คือสิพอ ส่ำนี้แหละครับ ถ้าพี่น้องมักคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องลูกอีสานไทบ้านเจียนำนี้ด้วยครับผม มื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ